ช่วงสนทนาวันนี้ คือต้องบอกว่าในรายการวันนี้เราอาจจะเน้นในเรื่องของสถานการณ์น้ำเดี๋ยวจะได้ติดตามกันยังในช่วงของสนทนาสักประมาณเก้าโมงป่ายเดี๋ยวเราจะได้อู้จ๋ากับทางด้านของอันสถานการณ์น้ำเนาะที่เราต้องเฝ้าระวังกับทางด้านของท่านสุดชายพรหมมนมาศเป็นผู้อำนวยการสำนักชลประทานตีหนึ่งเปิดจะมาเล่าให้ฟังเลยเป็นตัวเลขระดับน้ำจุดไหนเป็นจะได้มันนักมันน้อยถ้าเทียบกับปีสี่แปดปีห้าสี่อย่างจะอีเราต้องระมัดระวังจะได้ที่ช่วงสนทนาจะได้อู้กันแหมรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ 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 แต่ว่าช่วงแรกนะครับเราจะได้ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งภารกิจหนึ่งนะครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนใหม่ของเฮานะครับหนึ่งตุลาคมมาถึงก็มาเนี่ยการมาติดตามสถานการณ์น้ำพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับ
เจ้า
จะสอบถามกันกับท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนใหม่ท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า นิรัตน์ครับ ผู้ว่าเชียงใหม่ครับ
<laughs>
ท่านผู้
ผู้ว่าเซมเบ้นะครับ
อ่าต้อนรับสู่จังหวัดเจียงใหม่เจ้าท่านผู้ว่าได้พักผ่อนผ่องกับเจ้าในช่วงนี้
ครับ โอ้ยินดียิ่งแล้วเลย ครับ
ครับ ครับท่านท่านผู้ว่าครับอู้ถึงสถานการณ์น้ำบะเดียวล่าสุดของจังหวัดเชียงใหม่เป็นจะได้พ้องครับท่านผู้ว่าครับ
สถานการณ์น้ำถ้าเทียบจากเมื่อวานนี้วันที่สามตุลานะครับ
ครับ
ที่น้ำขึ้นสูงสุดที่สี่เมตรหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
ครับ
ก็ไหลเข้า คือมันเลยคันกั้นน้ำเลยจุดวิกฤตมาเกือบเมตรแล้วอะจุดวิกฤตมันสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรเนาะ
ครับ
ค่ะ
สี่เมตรหกสิบห้านี่ก็คือบวกมาเก้าสิบห้าเซนติเมตรมันล้นแน่ๆแต่เราก็ยื้อกันมาได้หนึ่งคืนหนึ่งวันตั้งแต่คืนวันที่สองเนาะเราก็รับมือกันได้ไม่ไม่ท่วมโดยป้องกันไม่ได้เหมือนปีห้าสี่นะครับต้องต้องเทียบปีห้าสี่ซึ่งหนักที่สุด
อืม ครับ
อ่าก็เมื่อวานสี่เมตรหกสิบห้าเซนสูงสุดแล้วก็ค่อยๆลงมาตามที่เราคาดการณ์เพราะว่าเราดูฝนจากเชียงดาวแม่แตงมันไม่มากในสองวันที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นน้ำที่จะมาเติมก็จะเบาแล้วซึ่งเมื่อเช้านี้เราวัดได้ที่สี่เมตรห้าหนึ่งก็คือลบลงมาสิบสี่เซนติเมตรแล้วนะครับ
อืม
ครับ
อ่าถามว่าลบแล้วยังไงลบแล้วเอานี้ดูในแม่น้ำอาจจะเห็นไม่ชัดเมื่อเมื่อสักครู่ผมผู้ว่าผ่านที่ตลาดอนุสารณ์ไนท์บาซาร์ที่เมื่อคืนไปยืนอยู่เมื่อคืนยังเดินลุยน้ำอยู่บนถนนเลยอ่าเช้านี้น้ำแห้งแล้วถนนเห็นเลยรถวิ่งปกติ
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือทั้งหนึ่งป้องกันไม่ให้น้ำเข้าเข้าเพิ่มมันเข้าอยู่แล้วล่ะแต่ทำยังไงไม่ให้เข้าแบบเต็มที่ตามใจน้ำอ่ะอันนี้คือการป้องกันนะครับแล้วก็สองก็คือสูบออกเท่าที่สูบได้บางคนตั้งคำถามว่าผู้ว่าทำอะไรน้ำท่วมขนาดนี้สูบออกมันก็ต้องสูบในบางจุดที่มันสูบได้แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
เวลาลงมันจะลงเร็วนะครับ ยอมให้ถามแต่ก็จะทำให้นะครับ
ค่ะ
ก็คือสถานการณ์ดีขึ้น
ค่ะ
น้ำลงมา สิบสี่ เซนในหลาย ๆ ที่เนี่ย เมื่อวานเนี้ยบ้านใครมีกำแพงที่น้ำท่วมจะเห็น มันจะขีดขีดโดยไอ้ขอบขี้โคลนของเขาอะนะครับ
อืม
วันนี้ท่านดูอีกทีหนึ่งน้ำมันจะลงท่านจะเห็นระยะที่มันลงเป็นขี้โคลนริมกำแพงบ้านชัดเจนเลย
อื
นะอันนี้ก็คือเห็นแน่ๆว่าลงนะครับ
ม ครับครับ
นี่คือณวันนี้ถามว่าดีไหมดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ สถานการณ์ดีขึ้นท่านผู้ว่าคะ ในจุดที่เมื่อวานนี้น้ำท่วม วันนี้อาจจะลดลง บางพื้นที่อาจจะแห้งสนิทใช้งานได้ตามปกติ แต่มีพื้นที่อื่นๆที่เมื่อวานไม่ท่วมแล้ว แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเช้าวันนี้กลับมาท่วมมีบ้างไหมคะ
ยังไม่มีนะครับเพราะว่า
อืม
ระดับน้ำเนี่ยมันเป็นแม่น้ำเดียวกันมีแต่จะ
ค่ะ
ครับ
ดีขึ้นนะครับ อ่ามีแต่จะดีขึ้นแต่ อ่า ฝนวันนี้ที่ดูเนี่ยตกไม่มาก
ครับ
พยากรณ์ฝนของเราไม่ใช่ถึงขั้นสีเหลืองสีแดงอะไรงั้นก็คือไม่ได้ตกมากก็ ถามว่าผู้ว่าจะปล่อยให้น้ำลงตามธรรมชาติไหมไม่ละครับคิดทั้งคืนว่าจะทำอะไรดีๆเพื่อคนเชียงใหม่ นะก็คือน้ำเริ่มลงแล้วเดี๋ยว ผู้ว่าจะระดมเครื่องสูบน้ำ ตัวใหญ่ๆ ที่กำลังสูบมากๆนะเอามาสูบออกจาก ในเขตเมืองเชียงใหม่ ให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ถ้าปล่อยตามธรรมชาติคนก็บอกโอ้สามวันไม่ลงแบบผู้ว่าบอกหรอก ไม่ผมก็เชื่อนะครับแต่ก็ ถ้าปล่อยตามธรรมชาติอาจจะนานกว่านั้นเจ็ดวันสิบวันเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมาเร่งสูบทุกทางเลย
ค่ะ
อืม
ก็จะได้ลงภายในสามวันสี่วันห้าวันก็คือลงเร็ว เชียงใหม่น้ำไม่ท่วมวันเดียว ก็ดีกว่าท่วมเชียงใหม่น้ำลดลงเร็วขึ้นอีกวันหนึ่งเราก็ทำมาหากินได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกวันที่พี่น้องเดือดร้อนผมเป็นทุกข์เสมอนะครับผมเป็นห่วงพี่น้องคนเชียงใหม่เสมอเพราะฉะนั้นเวลานี้หาวิธีที่ทำให้น้ำลงได้เร็วกว่าธรรมชาติแห้งได้เร็วกว่าไหลออกเองตามธรรมชาตินี่คือสิ่งที่คิดอยู่แล้วก็สั่งการไปแล้วนะครับแล้วก็
อืม
วันนี้พรุ่งนี้จะมีในเรื่องของเครื่องสูบน้ำมาตั้งรอนะครับน่าจะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะว่าบางจุดนะมันยังเข้าไปตั้งเครื่องไม่ได้ก็เตรียมเครื่องไว้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเข้าไปตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เดินเครื่องสูบช่วยออกได้เลย
ค่ะ
นะครับจะดีขึ้นครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ว่าครับ เห็นว่ามีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ สามารถติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างไหมครับ
ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนที่ใกล้ตัวพี่น้องที่สุดนะครับ
ครับ
เราได้มอบหมายหน้าที่ตามกฎหมายให้ทางท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
อืม
นายกเทศมนตรีป่าแดดเนี่ยและทุก ท้องถิ่นที่มีน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ใกล้ชิดที่สุดก็รับเลยทั้งในเรื่องของการแจกกระสอบทราย แจกข้าวปลาอาหารที่ในกรณีที่พี่น้องเขาออกไปซื้อหาไม่ได้ตามปกติรวมทั้งสำรวจว่าบ้านไหนน้ำท่วม บ้านไหนเสียหายอะไร เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องชาวเชียงใหม่หลังจากน้ำลดนะครับ อันนี้คือภาพความภาพที่เราซอยย่อยให้ถึงแต่ละเทศบาลก็จะมีการดูแลกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ ก็บูรณาการการทำงานกันหลายภาคส่วนเลยนะคะ ทางนี้ท่านผู้ว่ามีอะไรอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมคะ
ครับ
ชาวเชียงใหม่บอกว่า เอ้า เจอท่านผู้ว่ามาทำงานครั้งแรกเลยก็ต้อนรับกันด้วยน้ำท่วมเลย แต่ก็ทุกคนก็บอกว่ายินดีแล้วก็ เราก็ดีใจที่ท่านได้ลงพื้นที่ไปบริหารจัดการน้ำด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับ
ยินดีครับ ผม เห็นแล้วต้องต้องรีบแก้ไขปัญหาให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
คือถ้าปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพว่า น้ำต้องท่วมไม่น้อยกว่าปีห้าสี่ ถามว่าทำไมผู้ว่าบอกแบบนั้นคิดมากไปหรือเปล่าผู้ว่าไม่ได้คิดเองหรอกครับผู้ว่าดูตัวเลข
อืม
ค่ะ
ดูตัวเลขน้ำฝนเมื่อปีห้าสี่ที่เราน้ำท่วมกัน เยอะกว่านี้ แบ่งเป็นโซนเสี่ยงเจ็ดโซนที่พี่น้องแต่ละโซนเนี่ยจะรู้ นะครับปีนั้นฝนตกไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตร นะครับ ฝนสะสมนะปีห้าสี่
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย เอาเอาตัวเลขกลมๆนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ปีห้าห้าฝนเชียงใหม่ตกไปแล้ว
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำฝนเรามากกว่าปีห้าสี่เยอะ ถ้าคิดแบบนี้ พูดจบเท่านี้พี่น้องจะต้องถามอ้าวงั้นก็ต้องท่วมมากกว่าปีห้าสี่ถูกต้องครับในหลักการคิดง่ายๆเป็นแบบนั้น แต่เรามีการป้องกันที่ดีกว่าปีห้าสี่คือมีการ กั้นคันกั้นน้ำสร้างคันกั้นน้ำขึ้นมา เพื่อไม่ให้น้ำนึกจะท่วมก็ท่วมนึกจะล้นก็ล้นเราแต่เราต้องบังคับเขาให้ได้นานที่สุด นะครับเรามีการปิดท่อระบายน้ำตั้งแต่วัน วัน วันที่สองนะครับผมคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่บอก
ครับ
เราปิดท่อระบายน้ำก่อนที่น้ำปิงจะถึงปากท่อได้ไหมบอกได้เขาก็ปิดเลย ปิดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือผลดีนะครับก็คือ น้ำปิงเวลาหนุน เพิ่มระดับสูงขึ้นจนถึงท่อระบายน้ำเนี่ยเขาไม่สามารถวิ่งย้อนเข้ามาในตามท่อระบายน้ำแล้วมาท่วมกลางเมืองเฉยๆโดยที่ คนเชียงใหม่ตกใจได้อีกแล้วนะครับดังนั้นนี่คือการป้องกันที่ดีนะครับซึ่งทำให้เราสามารถรักษาเมืองของเราไว้ได้
อืม
จน ที่บอกว่าจุดวิกฤตสามเมตรเจ็ดสิบอ่ะ เอ๊ะทำไมยังไม่ท่วมแบบที่ผู้ว่าว่า
ค่ะ
ครับ
เรามาท่วมกันต้องสี่เมตร กว่าๆสี่เมตรห้าสิบนู่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
นะครับนี่คือการป้องกันที่ ถูกต้องตามหลัก แล้วก็ตามบทเรียนที่เราเคยได้พบเมื่อปีห้าสี่นะครับ ก็ทำให้เราสู้สู้กับน้ำได้แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะท่วมไม่เท่าปีห้าสี่เนาะไม่เท่าครับ
ค่ะอ่ะ
อืม
นะฮะ
อุ่นใจสบายใจได้
ดีขึ้นครับดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ ยังไงท่านผู้ว่าพักผ่อนด้วยนะคะช่วงนี้
ครับ ครับยินดีครับก็อยู่เป็นเพื่อนกับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็คงจะได้ตระเวนไปดูตามจุดที่น้ำท่วมแล้วก็ได้บริหารจัดการกันอีก
ครับ
ยังไงถ้ามีโอกาสสถานการณ์น้ำดีขึ้น เชิญท่านนิรัตน์มาอยู่กับพวกเราใน
ยินดีครับ
รายการสดๆเลยนะคะ
ยินดีครับอาจจะไม่เห็นหน้าผู้ว่าในทุกจุดนะต้องบอก
ครับวันนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ
ก่อนแต่ว่าคือเราทำงานเป็นทีมเราจะส่งรองผู้ว่าส่งหัวหน้าหน่วยงานส่งนายอำเภอส่งนายกไปช่วยกระจายช่วยกันตลอดนะครับผู้ว่าผู้ว่านิรัตน์ผู้ว่าจะไม่ไม่ได้ทำงานคนเดียวผู้ว่าเน้นสร้างทีมทีมงานที่ดีที่เข้มแข็งจะทำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้รับบริการที่รวดเร็วทั่วถึงแล้วก็มีความสุขมากขึ้นดีกว่าทำงานคนเดียวนะครับ
ครับ ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ